การสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นขอแนะนำวิธีที่อาจช่วยให้คุณสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองได้ดังนี้ หนึ่ง กำหนดเป้าหมาย การกำหนดเป้าหมายชัดเจน และมีความหมายสำคัญในชีวิตจะช่วยให้คุณมีแรงดึงดูด ในการต่อสู้เพื่อทำให้เป้าหมายนั้นเป็นจริง สอง พัฒนาทักษะและความสามารถ การพัฒนาทักษะและความสามารถให้ดีขึ้น จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตนเอง และทำให้คุณมีค่าของตัวเองเพิ่มขึ้น สาม พูดต่อสู้กับตนเอง บางครั้งเราจำเป็นต้องพูดคุยกับตนเองเพื่อเสริมแรงดึงดูด ในการทำงานคุณสามารถพูดเสียงดังหรือเงียบๆแต่จำเป็นต้องบอกตัวเองว่า ฉันทำได้ หรือ ฉันจะทำได้ เป็นต้น สี่ ค้นหาแรงบันดาลใจ การค้นหาแรงบันดาลใจ จากบุคคลที่คุณเคารพหรือเข้าชื่อเสียง เช่นนักกีฬาชื่อดังนักเขียน หรือนักธุรกิจอาจช่วยให้คุณมีแรงดึงดูดในการต่อสู้เพื่อให้ได้เป็นเหมือนพวกเขา ห้า รักษาสุขภาพดี การรักษาสุขภาพดีเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการสร้างแรงดึงดูดให้กับตนเอง เพราะการมีสุขภาพดีจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและสมบูรณ์ของร่างกายทำให้คุณมีพลังและสามารถต่อสู้เพื่อเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก จัดการกับความกังวล การมีความกังวลเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณสูญเสียแรงดึงดูดในการทำงานดังนั้นคุณควรเรียนรู้วิธีการจัดการกับความกังวล เช่นการทำโยคะหรือการหากิจกรรมที่ช่วยให้คุณผ่อนคลาย เจ็ด ค้นหาความสนใจใหม่ การค้นหาความสนใจใหม่ หรือกิจกรรมที่ไม่เคยลองมาก่อน จะช่วยให้คุณมีแรงดึงดูดในการทำงาน โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณได้ทำสิ่งเดิมๆมาเป็นเวลานานแล้ว แปด ค้นหาความหมายในชีวิต การมีความหมายในชีวิตจะช่วยให้คุณมีแรงดึงดูดในการทำงาน โดยเฉพาะเมื่อคุณรู้ว่างานที่คุณทำสามารถสร้างผลกระทบดีให้กับคนอื่น หรือเมื่อคุณเชื่อมโยงงานของคุณกับเป้าหมายที่มีความหมายสำคัญในชีวิตของคุณ เก้า อ่านหนังสือและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การอ่านหนังสือและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเสริมสร้างความรู้และทักษะของคุณ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและแรงดึงดูดในการทำงาน สิบ พัฒนาความสามารถใหม่ๆ การพัฒนาความสามารถใหม่ๆ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและแรงดึงดูดในการทำงานคุณสามารถเรียนรู้วิชาใหม่ๆ หรือเรียนรู้การทำงานใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความสามารถของคุณ สิบเอ็ด สร้างเครื่องมือและระบบช่วยเหลือ การสร้างเครื่องมือและระบบช่วยเหลือเช่น การใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน ที่ช่วยให้การทำงานของคุณเป็นไปได้ง่ายขึ้นจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและสร้างความสะดวกสบายให้คุณ สิบสอง ประสบความสำเร็จ การประสบความสำเร็จในการทำงาน จะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและแรงดึงดูดในการทำงาน โดยเฉพาะเมื่อคุณได้รับการยกย่องหรือการพูดเกียรติจากผู้อื่น การสร้างแรงดึงดูดให้กับตัวเองไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้แบบทันทีแต่เป็นกระบวนการที่ต้องมีความตั้งใจและการพยายามอย่างต่อเนื่อง